ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ MCU Update ในคลิปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องราวของหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever กับตัวละคร Namor ตัวละครเก่าแก่ใน Marvel Comics ที่เพิ่งจะมาปรากฏให้เราได้เห็นในฉบับคนแสดงจริงใน MCU นี้นะครับแน่นอนครับเรื่องราวของ Namor ถูกมีการเปลี่ยนแปลงที่มาที่ไปของตัวละคร ซึ่งใน comic นั้น ตัวละคร Namor เป็นราชาเจ้าสมุทรในดินแดน Atlantis ครับซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับอควาแมนในฝั่ง ดี ซี แต่ใน MCU นั้นมีการเปลี่ยนที่มาที่ไปของต้นกำเนิดให้กลายเป็นชาว Talocan ผูกโยงเรื่องราวไปกับประวัติศาสตร์ของเมโสอเมริกานะครับที่เป็นบ่อเกิดอารยธรรมสำคัญหลายๆอารยธรรมมากๆไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรเมโสโปเตเมียเมืองบาบิโลนซึ่งเมโสอเมริกาเนี่ยก็เคยเป็นคำใช้เรียกภูมิภาคบางส่วนของเม็กซิโกและอเมริกากลางที่มีอารยธรรมในยุคก่อนสเปนเอาเป็นว่ารายละเอียดปลีกย่อต่างๆเนี่ยไปหาค้นคว้ากันได้ครับว่าเมโสอเมริกามีอารยธรรมอะไรบ้างแต่สรุปคร่าวๆก็คือเรื่องราวของตัวละคร Namor จะอ้างอิงตัวละครที่มาจากชนเผ่าของอารยธรรมเมโสอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งจากตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราจะทราบว่าเมื่อเผ่าพันธุ์ Talocan อยู่บนบกเนี่ยเขาจะมีผิวอีกสีหนึ่งอยู่ในน้ำก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ดูเหมือนว่า Namor เนี่ยจะเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์กับเผ่าพันธุ์ใต้น้ำนี้ครับซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยมีตัวเป็นสีเดียวกันและก็น่าจะมีความสามารถอื่นๆที่เราต้องไปพิสูจน์กันในหนังครับซึ่งเราก็ได้นักแสดงอย่าง Tenoch Huerta เนี่ยนะครับมารับบทเป็น Namor the Submariner ในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นี้นั่นเองครับและเขาเองเนี่ยก็มีเชื้อสาย Mexican ที่เป็นเชื้อสายที่อยู่ตรงดินแดนของเมโสอเมริกานั่นเองครับดูแล้วเนี่ยลุคของเขาก็มีเสียงแตกออกไปนะครับบ้างก็ว่าดูดีบ้างก็ว่าเท่แต่บางคนก็ดูเหมือนจะแอนตี้ไปแล้วครับซึ่งอัครายังไม่ตัดสินนะครับว่าบทบาทนี้จะเป็นอย่างไรบางคนมองแค่ภาพลักษณ์ใบปิดหนังหรือแม้แต่ตัวอย่างซึ่งเรายังไม่ได้ทราบรายละเอียดที่แท้จริงว่าหนังที่มันจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับทุกอย่างอย่าเพิ่งไปตัดสินมันครับและอัคราเชื่อว่าตัวละครตัวนี้เป็นที่คาดหวังให้กับแฟนๆ MCU อย่างมากเลยทีเดียวครับแน่นอนนะครับใน comic เนี่ย Namor เป็นมนุษย์กลายพันธุ์และใน MCU เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากนักแสดงเองนะครับว่าตัวละครของเขาที่มาแสดงในหนังเรื่องนี้ก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เช่นเดียวกับใน comic ครับซึ่ง Tenoch Huerta เองเนี่ยก็มายืนยันในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Empire เลยนะครับที่มาที่ไปของตัวละครตัวนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากเหตุการณ์ที่ทีชาร่านั้นได้เปิดวากันดาออกสู่สาธารณชนครับเราต้องมาดูกันต่อไปว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชาว Talocan เนี่ยจะทำให้หนังเรื่องนี้ดูมีความน่าตื่นเต้นขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบาะแสของมนุษย์กลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นใน MCU ณตอนนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับว่ามนุษย์กลายพันธุ์ใน MCU เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอยู่ใน MCU มานานแล้วครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้รับการนำเสนอออกมาอย่างชัดเจนเท่านั้นเองครับและดูเหมือนว่าทาง Marvel Studios ก็กำลังปูทางเรื่องราวของมนุษย์กลายพันธุ์ให้มีเส้นเรื่องที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับณตอนนี้ก็ได้แต่พูดถึงการกลายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้น แต่เรื่องราวของการฟอร์มทีม X-Men นั้นเนี่ยยังคงเป็นเรื่องราวของในอนาคตครับ เพราะอัคราคาดว่าน่าจะจบเฟสที่ หก ไปก่อน การที่ X-Men จะมาปรากฏอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบนั้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจาก The Multiverse Saga หรือเฟสที่ หก ตามที่บอกไปนะครับ การบอกว่า Kamala Khan หรือ Ms. Marvel เป็น mutant หรือการปรากฏตัวของ Mister Immortal ใน She-Hulk เนี่ยรวมถึงฮีโร่คนอื่นๆ ที่อาจจะเป็น mutant มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ก็ทำให้เราเข้าใจว่านี่คือการเตรียมการในอนาคตอย่างแน่นอนครับว่า mutant จะต้องมาใน MCU อย่างยิ่งใหญ่ หลังจากที่ลิขสิทธิ์ของ mutant หรือ X-Men นั้นตกมาอยู่ในมือของดิสนีย์บริษัทแม่ของ Marvel Studio นั่นเองครับ หรือแม้แต่ในจักรวาลอื่นอย่าง Earth แปดสามแปด เองเนี่ย การที่เอา Professor X มาปรากฏตัวเนี่ย ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า X-Men จะต้องกำเนิดขึ้นในจักรวาลหลักอย่างแน่นอน แต่รอจังหวะและเวลาที่เหมาะสมครับ เพราะว่าเรื่องราวลิขสิทธิ์ทางฝั่ง Fox เนี่ย ถึงแม้ว่าจะโอนลิขสิทธิ์มาอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ยังมีเงื่อนไขบางอย่าง ที่ยังไม่สามารถนำเสนอเรื่องราวของ X-Men ใน MCU ได้นะครับ พร้อมทั้งการหานักแสดงที่จะเป็นตัวชูโรงให้กับตัวละคร X-Men อื่น ๆ อีกมากมาย ให้จักรวาล MCU ของเราได้ไปต่อในอนาคตอย่างไกลๆเนี่ย เรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาครับ และนอกจากนี้เนี่ยหนังเรื่อง Black Panther ภาค สอง จะไม่ใช่แค่หนังเรื่องเดียวที่เราจะได้เห็นตัวละคร Namor ปรากฏขึ้นใน MCU นะครับ แต่เอาเป็นว่า Namor เนี่ยคือจุดเชื่อมโยงหนึ่งที่จะทำให้เราได้เห็น X-Men หรือมนุษย์กลายพันธุ์ในอนาคตของ MCU ได้อย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Namor ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าคาราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ